Sorry. ในห้องเรียนมีสามสิบสอง ในเกมมียี่สิบเอ็ดนะคะ ไมตี้ใจเย็นๆค่ะไมตี้ มันมีทั้ง first และ second อยู่ด้วยกันนะคะ บางข้ออาจจะเป็น first บางข้ออาจจะเป็น second conditional ก็ได้ดูดีๆค่ะ ข้อสุดท้ายของ A แล้วค่ะ เตรียมตัวจบเกมนะคะ จบแล้วค่ะ ตามนี้ค่ะลำดับที่สามใครก็ไม่รู้ค่ะไม่สนเหมือนกันแซนตี้ที่สองแล้วก็พี่ปีที่หนึ่งนะคะ number one อ่า อันนี้คือจะแสดงผลหมดเลยนะคะ ว่านักเรียนผิดข้อไหนนะคะทำข้อไหนถูกผิดข้อไหนนะคะ มันจะบอกได้หมดเลย อย่างเช่นพี่ปีผิดข้อที่สองกับเก้านะคะ อ่า แล้วส่วนใหญ่ทุกคนตอบข้อที่ห้าถูกค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะไปดูว่าข้อที่ห้านี้มันคือมันยากยังไงนะคะ มีไม่กี่คนที่ผิดข้อห้าค่ะ แต่ว่าถูกกันยาวเลยข้อห้าข้อหกนะคะ ข้อแรก ข้อแรกผิดเยอะมากค่ะ Okay, let's review about these questions. อ่ะเราจะมาทบทวนกันตั้งแต่ข้อแรกเลยนะคะ ที่เรียนทำไป ข้อที่ถูกก็จะเป็นสีเขียวอยู่นะคะ จากที่นักเรียนเห็น แล้วมันก็แสดงผลไว้เลยว่า มีคนตอบข้อ choice ไหนกี่คนด้านล่างนะคะ นักเรียนจะเห็นคำว่า players ใช่ไหม seven players เพราะว่ามีคนตอบข้อนี้ เจ็ด คน If I were rich ถ้าฉันรวย แล้วก็ใส่คอมมาค่ะ ด้านหลังคอมมาเป็นอะไรเรามาดูด้านหน้าก่อน ด้านหน้ามี if มีประธาน แล้วก็ verb ช่องที่ สอง ค่ะ I were were นี่เป็น verb ช่องที่ สอง ของ is am are ใช่ไหมคะ แต่ทำไมเราใช้ were ล่ะ ปกติ I จะใช้กับ was ใช่ไหมคะอ่าแต่ถ้าเป็นเรื่องที่พูดถึงเรื่องสมมุตินะคะ เป็นประโยค if clause เนี่ย เราจะสามารถใช้ I were ได้เลยนะคะ พูดถึงเรื่องที่มันไม่จริง สมมุตินะคะ เราจะใช้ I were ถูกต้องนะคะ ตามหลัก grammar แต่ถ้าพูดถึงเรื่องที่เป็นอดีต เรื่องอ่าใน tense อื่นๆ ใช่ไหมคะ I จะใช้กับ was อย่างเช่น past continuous tense ใช่ไหมคะอ่าพูดถึงเรื่องที่กำลังทำในอดีต เราก็จะใช้ I was นะคะ แต่นี้เป็นประโยคสมมุติเนาะใช้ I were ได้เลย If I were rich รู้แล้วว่าข้างหน้าเป็น past simple ด้านหลังต้องเป็น would บวก verb ช่องที่ หนึ่ง ค่ะ นักเรียนตัด choice ข้อไหนออกก่อนคะ ตัดข้อที่ไม่มี would ค่ะ ตัดข้อที่ สอง แล้วก็ข้อที่ หนึ่ง ก็ตัดออกไปเลยเพราะว่าเป็น will ค่ะ เป็น L สองตัวซึ่งเป็นรูปย่อนะคะ เป็น short form ของ will เพราะฉะนั้นตัดออก choice หนึ่งกับ สอง ผิดแน่นอน เหลือ สาม กับ สี่ ค่ะ มี would ย่ออยู่ใช่ไหมคะ I have would บวก verb ช่องที่ หนึ่ง แต่ข้อที่ สี่ เนี่ยมี would แค่ตัวเดียวยังขาดคำกริยาใช่ไหมคะ ไม่มี verb ดังนั้นตอบข้อที่ สาม ค่ะ I'd have two yachts ถ้าฉันรวยฉันจะมีเรือยอชต์สองลำนะคะ โอเค Number two If I were younger I would change my job. If I were younger I would change my job. ถ้าฉันเด็กกว่านี้ฉันจะเปลี่ยนงาน เหมือนเดิมที่คุณครูบอกค่ะ ในประโยคสมมุตินะคะ ในประโยคเงื่อนไขเนี่ย I ใช้กับ were ได้เลยใน past นะคะ ในในแบบ second conditional เนี่ยเราจะใช้ were อ่ะส่วนใหญ่ข้อนี้จะมีคนโดนหลอกไปเยอะใช่ไหมคะ เพราะว่าเราจำได้ตามหลักโครงสร้างใช่ไหม I ต้องใช้กับ was เช่นเดียวกับประธานที่เป็นเอกพจน์ แต่นั่นกรณีที่พูดถึงเรื่องที่เป็นอดีตนะคะ ยกเว้นไว้แค่เรื่องที่พูดถึงเรื่องที่เป็นเรื่องสมมติแบบนี้นะคะ เป็นเรื่องที่ไม่จริง อ่า เป็น first หรือ second conditional เราก็จะเห็นว่า second conditional เนี่ยจะใช้ I were นะคะ ดังนั้นเราตัด was ออกก่อนนะ แล้วก็ตัด am ออกก่อนได้เลย เพราะ am เป็นรูป รูป present เป็นปัจจุบัน แต่ว่าหลังคอมมาเนี่ยมี would อยู่ แสดงว่าหลัง if ต้องเป็นประธานตามด้วย verb ช่องที่ สอง ใช้ am ไม่ได้ค่ะ แล้ว would ก็ตัดทิ้งไปเลยค่ะ choice ที่ สี่ เนี่ย เพราะว่าด้านหลังมี would อยู่แล้วนะคะ เหลือข้อเดียวก็คือ were ค่ะ If I were younger I would change my job.
Number three. If I were her, I I wouldn't marry him. If I were her, I wouldn't marry him. ถ้าฉันเป็นหล่อน ฉันจะไม่แต่งงานกับเขา เหมือนเดิมค่ะ I ใช้กับ were เนาะเรื่อง if จากนั้นนักเรียนเห็นแล้วว่าข้างหน้ามีประธานกับ verb ช่องที่ สอง เป็น past sim ใช่ไหมคะ เป็น second conditional แน่นอนเลย หลังคอมมาเป็นประธานตามด้วย would บวก verb ช่องที่ หนึ่ง ใช่ไหมคะ นักเรียนหา would ให้เจอค่ะ ตัด choice แรกทิ้ง เพราะไม่มี would choice ที่ สอง ก็เหมือนกัน สาม ก็ไม่มีค่ะ ดังนั้นเหลือ choice เดียวค่ะ ก็คือ wouldn't เป็นรูปปฏิเสธนะคะ wouldn't marry him marry เป็น verb ช่องที่ หนึ่ง โอเค number four คุณครูจะใส่คำตอบที่ถูกต้องเข้าไปเลยนะคะ I'll give you a lift in my car if it rains แปลว่า ฉันจะให้คุณเนี่ย โดยสารรถของฉันไปด้วย ถ้าเกิดว่าฝนมันตกค่ะ lift ในที่นี้ก็แปลว่าโดยสารก็ได้นะคะ มาดูค่ะว่าทำไมถึงตอบ rains rain ในที่นี้ทำหน้าที่เป็นคำกริยาช่องที่หนึ่งค่ะนักเรียน เพราะว่ามันเติม s เข้าไปนะคะ มันอยู่หลังประธาน แล้ว rain เป็น verb ช่องที่ หนึ่ง ที่เติม s เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์ค่ะ ดังนั้นตรงนี้เป็น first conditional ใช่ไหมคะ ด้านหน้าต้องเป็นอะไรคะ เป็น will บวก verb ช่องที่หนึ่งอ่ามี will บวก verb ช่องที่ หนึ่ง ด้านหลังจึง มีประธานแล้วก็ขาด verb ช่องที่ หนึ่ง ไปค่ะ ข้ออื่นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ข้ออื่นผิดค่ะ มี will อยู่ด้านหน้ามี will อยู่แล้ว ไม่ต้องมี will นะคะ ต่อไป rain เติม ed ไม่จำเป็นค่ะ ไม่ต้องทำให้เป็นรูปอดีต เพราะว่าด้านหน้าใช้ will บวก verb ช่องหนึ่งนะคะ เป็น first conditional แล้วก็ choice ที่ สี่ was raining ไม่มีนะคะ ใน conditional ที่ครูสอนยังไม่มีการเติม ing เนาะ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะนักเรียนเพราะฝนตก อ่ะ if I had a more reliable car, I would drive to Paris rather than fly. อืมถ้าฉันมีรถที่ไว้ใจได้ ฉันเนี่ยจะขับรถไปมากกว่าที่จะบินไปนะคะ ไปปารีสจะขับรถไปเลยนะคะ แทนที่จะบิน มาดูโครงสร้างค่ะ มี if อยู่ข้างหน้า แล้วก็มีคอมมาหลังคอมมาเป็น would บวก verb ช่องที่ หนึ่ง ดังนั้นข้างหน้าเป็น past simple ค่ะ มีประธานแล้วขาด verb ช่องที่ สอง เราหา verb ช่องที่ สอง ค่ะ ตัดข้อที่มี would ออกไปก่อนใช่ไหมเพราะมันมี would อยู่แล้วด้านหลัง ข้อแรกตัดออก ข้อที่ สาม ตัดออก เหลือ had had กับ had สิ่งที่เราต้องการคือคำกริยาช่องที่ สอง ตัวเดียวเท่านั้นค่ะ ดังนั้นเราเติม had เข้าไปได้เลยมาจากคำว่า have ใช่ไหมคะ Number six. Is the following sentence correct according to the first conditional?
เจ้าประโยคที่เขาให้มาเนี่ย มันเป็นไปตามหลักของ first conditional หรือเปล่าคะนักเรียน first นะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนให้ถูกตามหลักของ first conditional If I have time, I will help you. ถ้าฉันมีเวลาฉันจะช่วยคุณ โครงสร้าง if ตามด้วย present simple ค่ะ มีประธานบวก verb ช่องที่หนึ่งอ่ะ ข้างหน้าถูกต้อง หลังคอมมาเป็น will แล้วตามด้วย verb ช่องที่หนึ่งถูกต้องค่ะ ดังนั้นข้อนี้ตอบ yes. Number seven. Is the following sentence correct according to the second conditional? เหมือนเดิมค่ะ เป็นคำถามนะคะ ว่าเจ้าประโยคที่เขาให้มาเนี่ยตรงนี้เนี่ย เป็นไปตามหลักของ second conditional หรือเปล่า ดูโจทย์ดีๆนะคะ second conditional เราต้องดูว่ามันถูกต้องตามหลักของ second หรือเปล่า ก็คือ ด้านหน้าไม่มี if ค่ะ if ไปอยู่ตรงกลาง แสดงว่าหลัง if ตรงนี้ต้องเป็นประธานตามด้วย verb ช่องที่สองข้างหน้าจึงต้องมีประธานตามด้วย would แล้วก็บวก verb ช่องที่หนึ่งค่ะ ถือว่าถูกต้องใช่ไหมคะ อันนี้คือไม่ได้แปลความหมายเลยนะคะ ดูแค่โครงสร้างว่าถูกไหม ข้อนี้ตอบถูกค่ะ We would have a lot of money if we sold our house. พวกเราจะมีเงินเยอะเลยถ้าพวกเราเนี่ยขายบ้านของพวกเราซะ Number five oh sorry number eight แปดแล้วนะคะ Is the following sentence correct according to the first conditional? เหมือนเดิมค่ะโจทย์แต่เปลี่ยนไปจากเดิมเล็กน้อยก็คือด้านหลังค่ะ ประโยคที่เขาให้มามันเป็นไปตามหลักของ first conditional หรือเปล่า first นะคะ ไม่ใช่ second อ่านโจทย์ดีๆนะคะ ข้อนี้มีหลายคนตอบผิดเหมือนกันนะคะ ถ้าฉันรู้ชื่อของเขา ฉันจะบอกคุณอ่ามี if ประธานแล้ว verb ช่องที่สองค่ะ มาจากคำว่า know ที่แปลว่ารู้นะคะ knew แล้วหลังคอมมาเป็นอะไรล่ะ ประธานตามด้วย would บวก verb ช่องที่หนึ่งอืมถ้าใครดูเผินๆ ก็จะเห็นว่ามันถูกต้องตามหลักของ second conditional ค่ะ แต่โจทย์ถามว่าไงคะ เป็นไปตามหลักของ first conditional หรือเปล่า อ่า แสดงว่าข้อนี้ต้องตอบว่า no ใช่ไหมคะ อ่า ต้องตอบว่า no นะ เพราะว่าอันนี้ที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็น second conditional ค่ะ อ่าบางคนอาจจะสงสัยเนาะ บาง choice เขาให้มาเป็น not บ้าง no บ้างนะคะ อ่ะ ข้อนี้ก็ให้เป็น not แล้วทำไมข้อนู้นให้เป็น no ล่ะ หลักการใช้ not กับ no เนี่ยต่างกันเล็กน้อยนะคะ โดยปกติแล้วเวลาตอบคำถามเราก็มักจะใช้ no นะคะ เวลาตอบ no เนี่ยมักจะใช้ตอบคำถามนั่นเองใช่ไหม อันนี้เป็นการตอบแบบยังไม่เสร็จสมบูรณ์ตามหลักใช่ไหมคะ เขาจะตอบแค่ yes กับ no ถ้า not ล่ะ not ก็แปลว่าไม่ แต่มักจะใช้คู่กับคำกริยาคำนามอะไรอย่างนี้นะคะ เขาเป็นคำกริยาวิเศษนั่นเอง not เป็นคำกริยาวิเศษเนาะ มักจะอยู่คู่กับคำนามคำกริยานะคะ แต่ no เนี่ยเป็นคำคุณศัพท์นะคะ แล้วก็มักจะใช้ตอบคำถาม หรือวางไว้หน้าคำนามก็ได้ เช่น Hurry up, we have no time. รีบหน่อยพวกเราไม่มีเวลาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ no time เอ่อวางหน้าวางนำหน้าคำว่า time ก็ได้คำว่า no นะ หรือ ถ้าใช้ not ล่ะ I do not like potatoes เรามักจะใช้ not คู่กับคำกริยาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ do not ใช้ในการปฏิเสธในประโยคเนาะ Is the following sentence correct according to the second conditional? มันถูกต้องตามหลัก second conditional ไหมคะ ใจความก็คือนักเรียนดูด้านหลังค่ะ second conditional เนาะ แต่ประโยคที่เขาให้มาเป็นอะไร You will miss the bus if you don't hurry. You will miss the bus if you don't hurry. คุณเนี่ยจะตกรถถ้าเกิดคุณไม่รีบนะคะ ประธานตามด้วย will แล้วก็ verb ช่องหนึ่ง หลัง if เป็นอะไรคะ ประธานใช้ do มาช่วยปฏิเสธ แสดงว่าเป็น present simple ใช่ไหมคะอ่ามี verb ช่องหนึ่งคือ hurry ค่ะ ข้อนี้ถูกต้องตามหลักอะไรคะ ตามหลัก first conditional ค่ะ เป็น first conditional ดังนั้นข้อนี้ตอบ no นะคะ จริงๆต้องตอบ no no it isn't แต่ว่าโจทย์เฉลยผิดนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะสำหรับนักเรียนทั้ง สิบเจ็ด คน จริงๆแล้วข้อนี้ต้องตอบผิดค่ะ มันไม่ได้สอดคล้องตามหลัก second conditional เลยนะคะ มันเป็น มันเป็น first conditional ค่ะโทษทีนะ อันนี้มันเป็นสำเร็จรูปที่เขาทำไว้นะคะคุณครูก็ไม่ได้เช็คให้ละเอียดอีกทีนึง แล้วก็ครูก็แก้ไขของเขาไม่ได้ด้วย โอเค If you take me to the mall, I will I'll buy you an ice cream. ถ้าคุณเนี่ยพาฉันไปห้างนะ ฉันเนี่ยก็จะซื้อไอศครีมให้คุณ อ่ะ ข้อนี้เป็นอะไร ถูกต้องตามหลักใช่ไหมคะ If ตามด้วยประธานแล้วก็ verb ช่องที่หนึ่ง หลังคอมมาเป็นประธานตามด้วย will แล้วก็ verb ช่องที่หนึ่งค่ะ เป็น first conditional ข้ออื่นได้ไหม ข้ออย่างเช่นข้อหนึ่งมี if แล้วก็ใส่ will ด้านหน้าผิดค่ะตัดออกเลย มี if แล้วใส่ would ด้านหน้าผิดค่ะตัดออกเลย แล้วข้อนี้ล่ะ If you buy me to the mall มีประธานแล้วตามด้วย verb ช่องที่หนึ่งอ่ะข้างหน้ายังได้อยู่นะ แล้วข้างหลังล่ะ I would take อ่ะประธานแล้วตามด้วย would เฉยเลย เพราะฉะนั้นโครงสร้างก็ผิดแล้วใช่ไหมคะ แล้วความหมายได้ไหมก็ไม่ได้ Number eleven. If if I didn't have a headache, I would go to the party. ถ้าฉันไม่ปวดหัวนะ ฉันจะไปงานปาร์ตี้ค่ะ แต่จริงๆแล้วไปได้ไหมเป็นเรื่องสมมุติค่ะ เพราะว่าเขาปวดหัวเขาจึงไปไม่ได้นะคะ ซึ่งโครงสร้างเป็น second conditional ค่ะ if ตามด้วย did ที่มาช่วยปฏิเสธใช่ไหมใน past simple เอา did มาช่วยปฏิเสธค่ะ verb เป็นช่องที่หนึ่งคือคำว่า have หลัง comma เป็น I บวก would แล้วก็ verb ช่องที่หนึ่งค่ะ แล้วโครงสร้างข้ออื่นได้ไหมล่ะ Don't go อันนี้เป็น present simple แล้วใช้กับ would ได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ ต้องเป็น will ถึงจะได้ใช่ไหม Didn't have อืม ด้านหน้าได้ แต่ด้านหลังล่ะ มี would แต่ขาด verb ช่องที่หนึ่งค่ะ ส่วนตัวเลือกนี้เป็น present simple ด้านหน้า ด้านหลังใช้ would ไม่ได้ค่ะ ผิดเหลือข้อเดียวที่ถูกก็คือ choice ที่สี่นะคะ Number twelve. If if that candidate becomes president, the country will be in trouble. ถ้าผู้เลือกตั้งคนนั้นกลายเป็นประธานาธิบดี ประเทศจะเกิดปัญหาใช่ไหมคะ จะตกอยู่ในปัญหา นี่คือความหมายนะคะ ซึ่งทำไมเขาเลือกข้อนี้ มี if แล้วตามด้วย verb ช่องที่ หนึ่ง ที่เติม s ค่ะ เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์นะคะ ผู้เลือกตั้งไม่ได้เติม s เนาะ ผู้เข้าร่วมสมัครเนี่ยไม่ได้เติม s แสดงว่าหมายถึงคนเดียว แล้วด้านหลังต้องเป็นอะไร ต้องเป็น will แล้วก็ verb ช่องที่ หนึ่ง ค่ะ ข้ออื่นได้ไหมล่ะคะ becomes อ่ะข้างหน้าได้ choice แรก แต่ด้านหลังผิดค่ะ ใช้กับ would ไม่ได้ choice ที่ สอง become ไม่เติม s ผิดค่ะ ข้อที่ สี่ ก็เหมือนกัน เหลือ choice เดียวนะคะ ก็คือ choice ที่ สาม Number thirteen. If I became president, I would reduce the salaries of all politicians. Politicians แปลว่านักการเมืองค่ะนักเรียน เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติแน่นอนใช่ไหมคะ ถ้าฉันเป็นประธานาธิบดี ฉันจะลดเงินเดือนของนักการเมืองค่ะ อ่าโอ้ยสุ่มเสี่ยงนะคะข้อนี้ อ่ะ เป็นเรื่องสมมุติดังนั้นเป็น second conditional ค่ะ If ตามด้วย past sim ค่ะ มีประธานแล้วขาด verb ช่องที่ สอง ค่ะ become became ใช่ไหมคะ verb ช่องที่ สอง คือ became หลังคอมมามีประธานแล้วก็ verb ช่อง verb ช่องที่ หนึ่ง อ่ะ มี would แล้ว แล้วก็ verb ช่องหนึ่งคือคำว่า reduce ค่ะ ลด ข้ออื่นได้ไหม become ตัดออกไปเลยใช่ไหมคะ become ใช้กับ would ไม่ได้ อ่ะ become เติม s ค่ะ นี่เป็น present sim ใช่ไหมใช้กับ would ก็ไม่ได้ เหลือข้อ choice สี่ที่บางคนอาจจะโดนหลอกไปก็คือ สาม คนใช่ไหมคะ became แล้วก็ would ใช่ค่ะ ดูเหมือนจะถูกแต่ขาดอะไรคะคำกริยาช่องที่ หนึ่ง เหลือ choice เดียวก็คือข้อ สอง Number fourteen. If I win the competition, I will donate half of the prize money to charity. Charity แปลว่าองค์กรการกุศลนะคะ เขาบอกว่า two options are possible มี สอง ข้อที่จะเป็นไปได้เลยค่ะนักเรียน ก็คือใช้ทั้งเป็นแบบ first หรือ second conditional ก็ได้นะคะ แต่ให้ถูกต้องตามหลักนะคะ มี if แล้วต้องมีประธานแล้วก็ verb ช่องที่ หนึ่ง ค่ะ ถ้าเป็น first ใช่ไหมคะ ก็ใช้ win ได้เลยคำว่าชนะ แล้วมี win แล้วหลังคอมมาเป็นอะไรคะ ประธานแล้วก็ will บวก verb ช่องที่ หนึ่ง คือคำว่า donate ค่ะ บริจาค แล้วถ้าใครตอบ choice C ล่ะได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะคะ If I won the competition, I would donate half of the prize money to charity. ถ้าฉันชนะการแข่งขันนะคะ ฉันก็จะบริจาคเงินรางวัลจำนวนครึ่งหนึ่งเลย เพื่อให้องค์กรการกุศลความหมายมันเหมือนกันค่ะ แค่โครงสร้างต่างกัน อันนี้เป็นสิ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ใช่ไหม หรืออาจจะเป็นเรื่องสมมติก็ได้ เพราะบางทีเขาอาจจะแข่งแล้วก็แพ้ไปแล้วหรือเปล่า หรือไม่ก็การแข่งขันมันจบไปแล้วนะคะ ไม่ได้ไม่ได้สมัครไม่ได้เข้าร่วมนั่นเองก็อาจจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้แล้วนะคะ ก็เป็น second หรือพูดถึงอ่ะเขากำลังรับสมัครอยู่ แล้วบอกว่าถ้าถ้าถ้าฉันสมัครแล้วถ้าถ้าฉันชนะเนี่ย ฉันก็จะบริจาคให้อ่ามีไปสองสุดท้ายแล้วค่ะ I will loses be sad if my football team sorry sorry คุณครูอ่านทั้งสองคำตอบไปซะแล้วนะคะ ใส่คำตอบเดียวกันเนาะ I will be sad if my football team loses the match ฉันจะเสียใจถ้าเกิดว่าฟุตบอลทีมของฉันเนี่ยมันแพ้ในการแข่งขันนะคะ เป็น first conditional ก็ได้ หรือเป็น second conditional ก็ได้ค่ะ โครงสร้างแบบ first ก็คือ ยังไงคะ if อยู่ตรงกลางค่ะ ใช่ไหม ด้านหน้าจึงต้องเป็น future เป็น will ค่ะ I will will ตัวเดียวค่ะ เพราะว่ามี verb ให้แล้วก็คือ be ค่ะ หลัง if เป็นประธาน มีประธานแล้วค่ะ my football team ทั้งก้อนนี้เป็นประธานนะคะ ประธานเป็นเอกพจน์ค่ะ football team เขาไม่ได้เติม s ใช่ไหมแสดงว่าทีมเดียว ดังนั้นคำว่า lose เติม s เข้าไปเป็น loses แพ้นะคะ หรือถ้าเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้แล้วนะคะ เป็นเรื่องสมมุติ อ่า เป็นเรื่องสมมุติก็ได้ I would be sad if my football team lost the match ความหมายเหมือนกันเลยค่ะ แต่โครงสร้างเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ ประธานตามด้วย would แล้วก็บวก verb ช่องหนึ่งอยู่ตรงนี้แล้ว หลัง if เป็น past simple มีประธานแล้วดังนั้นคำกริยาเปลี่ยนเป็นอดีตช่องที่สองค่ะ ก็คือ lost โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับสิ่งที่นักเรียนทำไปวันนี้นะคะ ก็ไปทบทวนดูคุณครูไม่ได้คาดหวังว่านักเรียนจะต้องทำได้เยอะอยู่แล้ว เพราะว่ามันยากใช่ไหมมันยากกว่าในแบบฝึกหัดของเราเยอะเลยแหละ คุณครูแค่อยากทดสอบเล็กๆ น้อยๆเท่านั้นเองค่ะ แล้วเดี๋ยวจะนำไปปรับปรุงประยุกต์ใช้ในข้อสอบนะคะ ว่านักเรียนอยู่ประมาณไหน อันนี้มันยากเกินไปอยู่แล้ว โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บาย